สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE IT Channel ครับ คลิปนี้จะมีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนในส่วนของรหัสผ่านเข้าLine ของเรากันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำผ่านในส่วนของมือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Line ในส่วนบนมือถือกันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วนะครับก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของ ในหน้าหลักนะครับ ก็ในหน้าหลักก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเข้ามายังในหน้าหลักกันแล้วนะครับ ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของ การตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือนะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่านะครับ เมื่อเข้ามาแล้ว ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของเมนู บัญชีนะครับ และให้เราทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเข้ามาในหน้าของบัญชีกันนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วก็ขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ เมนูนะครับที่เขียนว่ารหัสผ่านนะครับ ก็จะเป็นไปตามที่ลูกศรชี้ ให้เราคลิก รหัสผ่านกันได้เลยครับ เมื่อคลิกรหัสผ่านแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เรา ล็อกอินในส่วนของหน้าจอคอมหน้าจอมือถือกันนะครับ ก็ให้เราใส่รหัสล็อกอินหน้าจอมือถือกันได้เลยครับ เมื่อเราใส่ล็อกอินหน้าจอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของในหน้าของการใส่รหัสผ่านของเรากันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับก็ ทำการใส่รหัสผ่าน ทั้ง 2 ช่องเลยนะครับ โดยที่ทั้ง 2 ช่องนะครับจะต้องเหมือนกันนะครับ เมื่อเราใส่ในส่วนของรหัสผ่านกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่าใช้รหัสผ่านนี้นะครับ ก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกกันเสร็จเรียบร้อยครับ ในส่วนของระบบก็จะทำการเปลี่ยนรหัสผ่านอันใหม่ให้นะครับ และก็จะกลับเข้ามาในหน้าของ บัญชีของเรากันนะครับ เมื่อกลับเข้ามายังในหน้านี้แล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าในส่วนของการเปลี่ยนรหัสผ่านก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ และในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการเปลี่ยนรหัส Line ใหม่นะครับ จากมือถือก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ